ไม่มีรถว่ะพี่เจเราวิ่งไปเร็ว <laughs>
เนี่ยเราไปรถร้อย
ยางแตกยางแตกรถหมุนรถหมุนรถหมุนเอาหน่อยเอาหน่อย
ไหนพี่
ตรง mark เลยห้องน้ำเจ็บจะล่วง
ว่ะ
ไหนเราวะไม่เห็น
เราอยู่ตรง mark กูเลยสองตัว ชนนะ
เฮ้ยโยน
ยายายา มันโยนเน็ตรอไว้เว้ยเจ้ามันนึกว่าเราจะยาร์ดกูไปซ้ำเพื่อนแม่งก่อนแล้วกัน
หัวแตกหัวแตกหัวแตก ว่าเอาอีกเหี้ยโอ้ย
เฮ้ยมันตายเลยเหรอ
เออ เจ็บมาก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 
เน็ตลบเน็ตก่อน ชั้นสองฝั่งนี้ปะ
แค่หนังจริงเลยสัตว์
โอ้ยเอ้ยเสือกกู
เอ้ยช่วยคุณพี่หน่อยพี่
คนนึงพูดโดนหลัง
เกี่ยวเกี่ยวไหม
ผมไม่ต้องช่วยหรอกปืนโกงขนาดนี้
เฮ้ยข้าสลับต่อได้ปะ
ตรงกูคือมันใช่ปะ
โอ้โห no one help me
เฮ้ยชิ้นมึงตัวนึงขวาขวาใกล้
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้อยู่บ้านนี้ บ้านนี้ผม mark เลย
แม่งก็เหลือนัดเดียวชิบหายแล้วกู
เพิ่มถอยมาเพิ่มถอยมาทั้งพี่เพิ่มโดดมาโดดออกมาข้างหลัง
มาแล้วพี่
ไปมีคนเข้าเลยพี่
เพื่อนอยู่บ้านป่าปะ คนยิงอยู่บ้านป่า
เป็นเนี่ยทะลึ่ง กระทะตรงผมคนเพียงกระทะเป้าผม
เฮ้ยปื้มไหม
โอ้ยเหยียดแม่
ตัวน็อกกันนะ
มาวิ่งเข้าเข้าวิ่งเข้าบ้านเดี๋ยวแล้ว
มันวิ่งกลับอย่างเงี้ยเหรอ
เราเราน็อกอยู่ตรงนี้อยู่นี่
ไม่ใช่
โมเดลมีนะ
ช่วยบินเนี่ยกูกรอบมีไหมเนี่ยกรอบมี
กูแฟลตแบบว่าสามร้อยพี่ยี่สิบห้า ไอ คิว แล้วกูเอาไปส่วนแม่งเท่ๆมิวแตนเหรอไอสัตว์
โมเดลมีตัวหนึ่ง
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่
เดี๋ยวพี่ออกมานอกเดี๋ยวพี่อยากดวลทั้งแบบสองแบบอะ
ทำมันเลยไปเอาดับก่อน
ไอ้วันนั้นกูบอกส่งส่งน้องส่งน้องตอนแข่งอ่ะส่งน้องเฮ้ย
ส่งส่งส่งมานั่งดูด้วยกัน
ส่งออกสิบหกอ่ะส่งออกสิบหก
อ่าได้เลย
โอ้
ไอ้เหี้ยมันมัน
เมื่อวานมันสับเละเลยกูโดนเองไอ้เหี้ย
มึงเชื่อมึงเชื่อมึงเชื่อกูหรือ
หน้าเรารถบักกี้
กูโดนเอง
สองคันทางขวาคันหนึ่งทางขวาจอด
เฮ้ยเมื่อไหร่เงินเดือนเข้าวะเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นวันนี้ตอนเย็นๆไม่เกินเที่ยงคืน
เฮ้ยเดินขวามาเร็วคนอยู่คนบิน
ดูไหน
เดินขวานอนอยู่โคตรเจ็บ ไม่หนอกได้ไง
มาหนึ่งเลยฮะ
ใช่
สามไอ้บ้านสามชั้นมี ไอ้ตรงขวานออกแล้วกูไปขวากัน
แม่ตัวโดนจริงๆกู
เอาตีเดี๋ยวก่อนเนาะ
เดี๋ยวตีโปรปะ
เฮ้ยหลังบ้าน
บ้านไกลสุดหลังบ้านไกลสุดตัวนึง บ้านซ้ายตัวนึง
ฮะ
เฮ้ยพี่ตัวนึงที่ต้องหลังเข้า
ตัวใกล้จบตัวใกล้เจ็บแล้ว
ตัวกูตัวนึงตัวกูตัวนึงไปไป
ไม่เอาค่ะ
เจ็บแล้วเมื่อกี้ตัวนั้นอ่ะ
ไปครับ
เดี๋ยวพี่โอนไปห้าบาทนะห้าบาท
อ้าวไอ้แก่ปากดี
รักกันได้เงิน
ไม่ห้าบาทโอนโอนเป็นกระสอบ
ไอ้แก่ที่ปากดีนะ
ห้าบาทเป็นกระสอบเลยนะ
ในบ้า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 น
เฮ้ยเนี่ยมันมาจากบ้านขวา
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
โอ้ยแม่โดนเน็ตเต็ม
หลังบ้านพี่ แล้ว
แล้วกูรับเต็มเลยงานนี้เน็ต
เสียงน้ำพี่เหรอ
สามตัวอยู่ไหนวะไอ้สามตัว
เสียงน้ำที่ไหนวะ
เฮ้ยขับรถมาขับรถมา
เฮ้ย
เปลือกข้าว
ว้าวหนึ่งเบาหนึ่ง
โอเคเขาปิดเขาปิด setting เลยเขาเขาปิด โอเคเขาไม่ได้เซตอะไร
หน้ากู เพื่อนมันจะช้ามึง
อยู่บ้านแถว ตัวนะ
ซ้ำไม่ได้วะน้ำมาน้ำมาแดงน้ำมาแดง เดี๋ยวหน้ากูวะ
ไปเดี๋ยวตรงผมตัวท้ายหรอแถวหลังคามุดริมเนี่ย
กูฉีกขวาให้
เดี๋ยวหลังคามุดริมเลยเออฉีกไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้
เดี๋ยวละ หัวแตกมาเพิ่มหัวแตกนะหลังคาบนริมอ่ะฝั่งซ้าย
มั้งเหรอ
อยู่ฝั่งขวาบนริมเลย
เห็นเร็ว
เราไหวชิวไอ้สัตว์ กลับมา
เอาแม่งเลยครั้งแรกอะคนวิน
อุ้ยปื้มเหี้ย แม่งหนีไม่เอาเพื่อนเลยสัตว์ ขอในขวาลูกหนึ่งเพิ่มนึง บ้านขวากูตัวหนึ่ง
ในบ้านน้องอยู่คนวิน
ราคาตอนนั้น มีเน็ตมีเน็ตล้อม
ลองเราให้อยู่มาเลย ไม่มีกระสุนผมต้องกลับไปเก็บกระสุนก่อนตัวเล็กตีหนึ่ง
หน้ากู
เดินบ้านเนี่ยบอยเข้าดิ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามากู
น้องอยู่น้องอยู่เห็นปะเนี่ยเนี่ยน้องอยู่เนี่ยร้านนี้น้องอยู่ขวา
มาสองมาสองมาสองต่อดิ
เอาไปคุณบีนอนไป ชอบซ้ำคนอื่นนะเวนนี่ คนล้มหมอยิงคนล้มหมอ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเล่นกับเพื่อนมาดิ
อ่าโอเค
ใช่โม่ไอ้
อะ
ไอ้เดวิดที่ชื่อไฟห้าห้าห้าสามตัวไม่ใช่ไฟตัวจริง
เออตัวจริงเดี๋ยวมันนั่งอยู่ข้างหลัง
ลู
เปรียบเทียบเหมือนขี้
โทษทีโม่น้องเปรียบเทียบกับโง่
โอ้โหอย่างนี้
เย็ดแม่มันยิงยากจังวะไอ้สัตว์
มันยิงไม่ยากหรอกโอ้
เอาอะไรแก้ได้นะแก้ได้นะทำไมอ่ะ เวียดนามไหมครับมันชอบปั่น
เฮ้ยอยู่หลังบ้านบุรีปะวะ
หน้าบุรีโคตรเจ็บเลย
ไปพี่
หลุมมีนะเว้ย
ชั้นสอง
ไปชั้นสอง
ฝั่งขวามั้ง
ไอ้หลุมมีอีกพี่หลุมมีอีกพี่เจมส์ เออชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยหลุมตายเรามาขึ้นไปบนริมไวอย่างวะ
มีบ้านคนนี้ ตัวนะ ในบ้านตัวหนึ่งกับหลังบ้าน